รายงานของสถาบันสันติภาพแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ ยู เอส ไอ พี เผยแพร่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พูดถึงการกวาดล้างอาชญากรรมแบบขุดรากถอนโคนที่รัฐฉานตอนเหนือติดชายแดนจีน ทำให้ฐานอาชญากรรมออนไลน์ย้ายไปลาว กัมพูชา พื้นที่อื่นในเมียนมา รวมถึงรัฐกะเหรี่ยง ตอนนั้นสื่อหลายสำนักนำเสนอภาพข่าวการออกหมายจับและควบคุมตัวผู้ทรงอิทธิพลในล้าวก่ายเมืองหลวงของเขตปกครองพิเศษโกก้าง มีการส่งกลับบุคคลที่พัวพันกับธุรกิจฉ้อโกงออนไลน์ กลับไปดำเนินคดีที่จีนจำนวนมาก เป็นความท้าทายว่ารูปแบบการล่มสลายจากรัฐฉานตอนเหนือจะเกิดซ้ำที่รัฐกะเหรี่ยงหรือไม่
ปัจจัยแวดล้อมของของพื้นที่บริเวณเนี่ยมันเอื้อให้กลุ่มเหล่านี้สามารถหลบอยู่ได้ครับเพราะฉะนั้นแรงกดดันที่มาจากจีนก็อาจจะมีเขาก็ต้องการที่จะเอาคนของแต่คนไทยก็ทำงานอยู่ที่นั่นถูกหลอกไปที่นั่นทั้งสมัครใจไปและไปหลอกเพื่อนร่วมชาติก็มีเยอะแยะนะครับเพียงแต่ว่า เออ เขาเรียกว่ากฎหมายไทยเนี่ยมันมันมือสั้นมันไม่ใช่ long hand law enforcement เพราะฉะนั้นมันเข้าไปไม่ถึงไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงการประกอบกับในช่วงหลายปีที่ผ่านมานับตั้งแต่การประหารนี้ก็คือว่า ตัดมาดอคงยังคงจำเป็นจะต้องอาศัยสงครามนี้สร้างดุลยภาพไว้เพื่อที่จะกันไม่ให้ เค เอ็น ยู เนี่ยและ พี ดี เอฟ เนี่ยลุกไล่มามากไปกว่านั้นนะเพราะอย่างไรที่สุดเนี่ยต่อให้ต่อให้ พวกนี้ชั่วช้าสามัญขนาดไหนเนี่ยตัดมาดอก็ยังคงอารมณ์อร่วยแล้วก็จะให้รักษาให้ให้ให้ชิตุสามารถรักษาเมืองนี้ได้อยู่ต่อไป
ปีที่แล้วพันเอกชิตุ ผู้นำกองทัพแห่งชาติกะเหรี่ยง หรือ เค เอ็น เอ ถูกสหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา และแคนาดา ขึ้น แบล็คลิสต์ เป็นที่รู้กันว่าเขามีบทบาทสำคัญในฐานะผู้พัฒนาเมืองใหม่ชเวโกโก มูลค่ากว่า ห้าแสนล้านบาท ร่วมกับนายเฉอเจ้อเจียง นักลงทุนชาวจีนสัญชาติกัมพูชา ที่ยังถูกคุมขังในประเทศไทย โลกจับตาเมืองนี้ในฐานะแหล่งอาชญากรรมไซเบอร์ เมืองสแกมเมอร์ ที่มีการบังคับใช้แรงงานและค้ามนุษย์ ที่นี่อยู่ตรงข้ามอำเภอแม่ระมาดกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มีเพียงแม่น้ำเมยกั้น ต้นเดือนเมษายน ระหว่างที่สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น ยู กับกองทัพเมียนมา เปลี่ยนเมืองเมียวดีเป็นสมรภูมิ รายงานของ ยู เอส ไอ พี พูดถึงบทบาทของพันเอกชิตุว่าไม่ได้มีส่วนร่วมโดยตรง และทุกการกระทำเป้าหมายเน้นไปที่การเสริมสร้างอาณาจักรอาชญากรรมของตัวเอง สอดคล้องกับความเห็นของผู้สื่อข่าวอิสระที่ติดตามสถานการณ์ในเมียนมา
อำนาจและผลประโยชน์ล้วนๆเพราะเราเราไม่สามารถเอาเอา สายตาแบบว่าโอ้ยนี่กำลังจะปลดปล่อยกำลังจะปฏิวัติกันนะไม่ใช่หรอก ในพม่าเนี่ยสิ่งที่มันเกิดคือคือวอร์ลอร์ดครับสงครามของพวกขุนศึกทั้งหลายแหล่เนี่ยต่อสู้กันเพื่อรักษาพื้นที่และผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นจริงๆถ้าชิตุเขาสามารถที่จะ บริหารสเวโกโกต่อไปได้ เขาก็ไม่สนใจหรอกว่าตัดมาดอจะทำยังไงกับ เค เอ็น ยู หรือถ้าเกิดว่ามันมีเพียงพม่า เค เอ็น ยู มีกองกำลังมันสนับสนุนมากเขาก็ยินดีจะร่วมมือกับตัดมาดอเพื่อปราบปราม เค เอ็น ยู ถ้าเป็นภัยคุกคามเพราะว่าตัดมาดอไม่ไม่ไม่ทำตัวเป็นภัยคุกคามกับชิตุ
ในรายงาน ยู เอส ไอ พี พูดถึงบุคคลที่มีบทบาทในพื้นที่และดูแลกิจกรรมอาชญากรรมในเมืองทุนจีน สี่ เมืองในรัฐกะเหรี่ยง ชเวโกโกอยู่ในความดูแลของกะเหรี่ยง บี จี เอฟ หรือ เค เอ็น เอ มีชื่อพันเอกชิตุ พันเอกเต่งวิน และพันโทโมทูดูแล ตอนใต้ของเมียวดีตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เป็นที่ตั้งของ เค เค Park เมืองอาชญากรรมออนไลน์ที่ทั่วโลกจับตา เมืองนี้อยู่ในการดูแลของทั้งสามคนเช่นกัน รายงานให้ข้อมูลพันโทโมทูไว้ว่าเป็นผู้ร่วมก่อตั้งกะเหรี่ยง บี จี เอฟ ร่วมกับพันเอกชิตุ ตอนนี้เขายังดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการ เค เอ็น เอ แต่อำนาจและอิทธิพลน่าจะเทียบเท่ากับพันเอกชิตุ นอกจากนั้นโซนดงเหมยของหวันคอกคอยยังอยู่ในความดูแลของเขาด้วย ส่วนเมืองใหม่หวันหยาตรงข้ามตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอด ปรากฏชื่อโรเจอร์คิน ผู้นำกองพลที่ เจ็ด แห่งกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง หรือ เค เอ็น แอล เอ ปีกทหารของ เค เอ็น ยู ข้อมูลในรายงานบอกว่าเขาเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลชาวจีนที่ย้ายฐานจากสีหนุวิลของกัมพูชามาทำธุรกิจอาชญากรรมออนไลน์ในพื้นที่ และปรากฏชื่อพันเอกเต่งวินแห่ง เค เอ็น เอ เกี่ยวข้องกับโรเจอร์คินในโครงการนี้ด้วย ขณะเดียวกันก็มีชื่อของโรเจอร์คินถูกพาดพิงว่าอาจมีส่วนร่วมในเมือง เค เค พาร์ค แต่ยังไม่มีหลักฐานยืนยันในประเด็นนี้
สถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่นี้คือว่า เอ่อทุกๆฝ่ายเนี่ยกำลังหาพื้นที่แล้วก็ secure พื้นที่และผลประโยชน์ของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับผมผมคิดว่าโดยทั่วๆไปแล้วต่อให้ เค เอ็น ยู หรือว่าโฆษกของ เค เอ็น ยู พยายามจะบอกว่าเป้าหมายสูงสุดของเราก็คือการปลดปล่อย ก็คือสร้างสหพันธรัฐก็คือสร้างประชาธิปไตยเอาตัดมาดอซึ่งเป็นเผด็จการทหารออกไปแต่ว่าในความเป็นจริงก็คือว่าผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าทุกๆกลุ่มเนี่ยพูดภาษาเดียวกันหรือหรือมีอุดมการณ์แบบนั้นด้วยกันชัดเจนเมื่อไปคิดคำนึงถึงว่า เอ่อสภาพของความเป็นอยู่ของพวกเขาเนี่ยเขาจะต้องเอาตัวรอดก่อนนะครับอะไรล่ะที่จะช่วยให้เขาเลี้ยงกองกำลังเหล่านั้นได้
ความเห็นจากผู้สื่อข่าวอิสระที่ติดตามสถานการณ์ในเมียนมาอาจพิสูจน์ได้ด้วยการเกิดขึ้นของเมืองใหม่อีกแห่งที่ชื่อเขตไทจางตรงข้ามวัดช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตาก เมืองนี้เกิดขึ้นโดยพลจัตวาทรายจ่อลาผู้นำกองกำลังติดอาวุธ ดี เค บี เอ กองทัพกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตยที่แยกตัวจากพันเอกชิตุเพราะไม่ต้องการเป็นกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ บี จี เอฟ ให้กองทัพเมียนมาร่วมมือบริษัทชาวจีนทรงอิทธิพลที่ย้ายมาจากสีหนุวิลตั้งแต่ปีที่แล้ว
คือถ้าเรามองด้วยสายตาธรรมดาเนี่ยสภาวะความวุ่นวายหรือการสู้รบเนี่ยมันมันมันทำให้พวกนี้มีปัญหาใช่ไหมครับแต่ว่าผมกับว่ามองถ้าเรามองด้วยอีกแบบหนึ่งความวุ่นวายและความไร้ระเบียบต่างหาก ที่ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถ generate เศรษฐกิจได้เพราะว่าถ้ามันไม่มีช่องว่างของการ law enforcement นะเช่นสมมติว่ารัฐบาลทัตมาดอรัฐบาลทหารพม่ากับรัฐบาลไทยสามารถพูดกันแล้วก็รวมหัวกันจัดการพวกนี้ได้แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เนื่องจากมันมีหลายกลุ่มแล้วก็สถานการณ์ที่วุ่นวายไม่รู้ใครเป็นใครวุ่นวายไปหมดมันอนุญาตให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ค่อนข้างจะง่ายเพราะว่าการ operate ของเขาเนี่ยมันไม่ต้องการอะไรมากสถานการณ์ยิ่งวุ่นวายก็ยิ่งยิ่งเป็นเปิดโอกาสนะครับยิ่งเปิดโอกาสยิ่งการสู้รบยืดเยื้อยาวนานไปเท่าไหร่ธุรกิจที่ผิดแบบนี้ก็จะก็จะเฟื่องฟูมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ